ชายหนุ่มเสียชีวิตหลังย่องขโมยของในบ้านแล้วโดนไฟดูด เจ้าของบ้านเผยสาเหตุทำรั้วไฟฟ้า เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตอท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตหลังเข้าไปขโมยของในบ้านก่อนจะถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตเจ้าของบ้านออกมาชี้แจงว่าเขาได้ทำรั้วไฟฟ้าล้อมรอบบ้านไว้เพื่อป้องกันสุนัขที่มักจะเข้ามากัดแมวที่เลี้ยงเอาไว้ โดยเฉพาะช่วงนี้แมวของเขาเพิ่งคลอดลูกจึงต้องป้องกันไม่ให้สุนัขเข้ามากัดลูกแมว สาเหตุการทำรั้วไฟฟ้า เจ้าของบ้านยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครเขาเพียงต้องการป้องกันสุนัขไม่ให้เข้ามากัดแมวของเขาเท่านั้น บริเวณที่เขาทำรั้วไฟฟ้าเป็นจุดที่สุนัขมักจะใช้เข้ามาไล่กัดแมวและเขาไม่ได้คิดว่าจะมีคนเข้ามาในบริเวณนั้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน เพราะเป็นป่ารก มุมมองของชาวเน็ต อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างแสดงความเห็นใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตแต่ก็มีบางส่วนที่ตั้งข้อสงสัยว่าการทำรั้วไฟฟ้าเป็นการกระทำที่อันตรายเกินไปโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นป่ารกเพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ ผลทางคดี จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆต่อเจ้าของบ้านแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชนแดนเองก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาหรือดำเนินคดีกับทางเจ้าของบ้านเนื่องจากกว่าผู้เสียหายทั้งงอสองฝ่ายยังไม่มีผู้เข้ามาแจ้งความซึ่งคงต้องรอให้ทางญาติผู้ตายจัดงานศพให้เป็นที่เรียบร้อยเสียก่อนจึงจะเดินทางเข้ามาแจ้งความ สรุป เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงจากการใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันรวมถึงความสำคัญของการตระหนักถึงความปลอดภัยในบริเวณที่ตนเองอาศัยอยู่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเช่นบริเวณรั้วหรือป่ารก มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกคุณสิปางสวนแก้วกล่าวว่าเข้าบ้านคนอื่น โดนพละการมันก็ไม่ควรอยู่แล้วไม่คนไทยควรเรียนรู้เรื่องพวกนี้บ้างโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเผลอไม่ได้ต่อให้ไม่ปล่อยไฟแต่โดนหมากัดตายก็เดือดร้อนอีก คอมเมนต์ที่สองคุณนอนแกลกดกล่าวว่าหลับหูหลับตาเข้าข้างลูกแอบเข้าไปบ้านคนอื่น ตอนกลางคืนเพื่อไปขโมยของยังคิดว่าลูกเป็นคนดีอีก คอมเมนต์ที่สามคุณแม่น้องสโนกล่าวว่า เมื่อสิบปีก่อน คนข้างบ้านของหายบ่อยๆแกเลยแอบปล่อยกระแสไฟไว้แถวๆกระปุกออมสินลูกรู้กันเฉพาะคนในบ้าน สุดท้ายมีเด็กแถวบ้านอายุประมาณสิบขวบนอนตายอยู่กลางบ้าน พ่อแม่เด็กที่ตายก็ด่าทอสาปแช่งเจ้าของบ้านแบบนี้ โดยลืมคิดว่าถ้าของเขาไม่หายบ่อยๆเขาคงไม่ทำแบบนี้ คอมเมนต์ที่สี่คุณนดีนเทเรสเมนกล่าวว่าไม่ใช่ทีมใครนะครับโจรก็ต้องรับกรรมที่ตนกระทำรั้วไฟฟ้าส่วนใหญ่เคยเห็นเขาใช้ระบบไฟผลักแต่ไฟดูดต้องดูข้อกฎหมายครับ ย้อนดูคดีเก่าลักษณะคล้ายกันเทียบเคียงคำพิพากษาศาลฎีกาคดีนี้อธิบายว่าเจ้าของสวนมีโรงเก็บของมีรั้วต้นผู้ระหงเป็นแนวเขตและข้างในมีทรัพย์สินเช่นเครื่องสูบน้ำซึ่งเคยถูกขโมยไปจึงขึงลวดปล่อยไฟฟ้า ทำให้คนที่เข้ามาขโมยของตอนกลางคืนถูกไฟดูดเสียชีวิต ดังนั้นการกระทำของจำเลยจึงเป็นการป้องกันสิทธิ์ของตนโดยชอบด้วยกฎหมายและพอสมควรแก่เหตุจำเลยจึงไม่มีความผิด แต่ก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกาหลายฉบับที่วินิจฉัยว่าการปล่อยกระแสไฟฟ้าไปตามรั้วเป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุไม่สามารถอ้างเหตุป้องกันได้ถือเป็นความผิดข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงยี่สิบ ปี คอมเมนต์ที่ห้าคุณรวิวรรณ เอฟ เอ เค ออนกล่าวว่าผิดที่ล้อมรั้วไฟฟ้าระดับถึงตายเพราะผิดกฎหมาย แต่คิดดูถ้าไม่มีรั้วนี้แล้วลุงเดินดุ่มๆไปเจอโจรลุงเองก็อาจตายไปแล้วเช่นกันถ้าเราเป็นลุงเจอโจรมาตายแบบนี้จะไม่เสียใจเลยที่ล้อมรั้ว คอมเมนต์ที่หกคุณชครีมูวองอาร์ตกล่าวว่าสวนผมขุดสระเลี้ยงปลาล้อมรั้วลวดหนามติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำรดสวนขโมยมันมุด รั้วมาตัดเอาสายไฟโซลาร์เซลล์สายไฟปั๊มน้ำไปหมดเลยข่อยศูนย์คักพี่น้อง คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณฟอร์ฝ้ายธัญธรกล่าวว่าเห็นใจคุณลุงโดนแม่คนตายด่ายับเลยค่ะให้กำลังใจคุณลุงขอให้ปลอดภัยค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณมินชนีกล่าวว่าใดๆคือแม่คนตายด่าลุงแบบไม่ได้ผุดได้เกิดเลยด่าลุงเจ้าของบ้านแรงมากลูกฉันเป็นคนดี คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณสุริโยเจเคเลสเตอร์กล่าวว่า เอาประเด็นเรื่องรั้วนะครับคงต้องไปดูว่าการติดตั้งรั้วไฟฟ้าระบบได้มาตรฐาน เอ อี ซี ด้วยหรือไม่ครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเกษรสุคนธากล่าวว่าแม่คนตายด่าและสาปแช่งเจ้าของบ้านฉ่ำมากถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านจะตอกกลับสักดอก คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณสิทธิพงศ์สุมาลีกล่าวว่าประเด็นที่เป็นเรื่องก็คือผู้ตายเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่และยังเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกแค่จะปีนรั้วเข้าไปเล่นเฉยๆเจ้าของไม่น่าเอาถึงตายเลยผู้เป็นแม่ได้กล่าวไว้ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเจแบงค์กล่าวว่าเมื่อกี้ดูข่าวแม่ร้องให้บอกว่าลูกฉันแค่เข้ามาขโมยเองทำไมต้องทำถึงตาย ฉันหัวจะปวดกับแม่แบบนี้ไปกับลูกแม่ไป คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณประโมทกันสุขกล่าวว่าต่างกรรมต่างวาระครับ การใช้ไฟฟ้าขึงรั้วต้องดูกระแสไฟด้วยอันน่าเล่นปล่อยไฟสองร้อยยี่สิบตายแน่นอนห้าร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณพุคเรพร จี เอ็ม เดนแกมกล่าวว่าไม่เห็นใจนะขโมยบางคนไม่ขโมยแค่ของทำร้านเจ้าทรัพย์ก็มี คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณดอนุยอกล่าวว่าต่างประเทศสวนไร่นาที่เลี้ยงสัตว์ตามป่าบางที่เจาะก็ล้อม ไม่มีใครไปบุกที่ใครง่ายไปคาเรากะว่าจะล้อมบ้านที่เมืองไทยเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณไพอวทยอชัยกล่าวว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการเลยครับ คนในบ้านอาจจะพลาดพลั้งถูกไฟช็อตเสียเอง หมองูตายเพราะงู คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณนูเองนคตซุยสุกล่าวว่าคือเขาล้อมในพื้นที่ของเขาอะครับแล้วคุณเข้าไปในพื้นที่ของเขาทำไมก่อนครับตั้งสตินิดนะครับคือถ้าไม่โดนดูดคุณก็โดนบุกรุกอยู่ดีนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเบอร์เจสกล่าวว่าจริงๆรั้วไฟฟ้าแบบนรอมันอันตรายถ้าเป็นเด็กหรือคนอื่น ที่ไม่ใช่ขโมยมาจับนี่ตายได้เลยถ้ากันหมาหรือสัตว์น่าจะใช้ไฟที่แรงน้อยกว่านี้ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณวิไลขยันจิตกล่าวว่าดูในข่าวลูกเป็นคนดีไหม เคยด่าว่าใครแค่ขโมย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะแม่แค่ขโมย ที่มาของคำว่ารักลูกไม่ ถูกทางด่าเขาแช่งเขา ระวังจะเข้าตัวเองนะแม่ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเตี้ยคาออดิโอบางพลีกล่าวว่า มันมีชุดสวิตช์หมุนปรับไฟอ่อนไฟแกได้ลุงไม่ไปซื้อมาดัดแปลงทำเอาจะได้ช็อตไม่ถึงตายนี่ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบเพียวๆเลยช็อตมาเขาตายเลยเสียใจกับเจ้าของหมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณซีวชนึคลิปกล่าวว่าตามกฎหมายถือว่าผิดนะครับไม่มีป้ายแจ้งเตือนในทางสังคมคือผลของการกระทำคอมเมนต์ที่ถัดไปคุณซอมเพรสิเคอเบอร์สมกล่าวว่า อยากให้ทนายมาให้ความรู้ว่าแบบนี้ผิดกมอะไรไหม แต่ลูกแม่เป็นขโมยแล้วลูกแม่เป็นคนดีแบบนี้คนดีทำไมอยู่คุกกันเต็มเลยล่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณพิธีรกล่าวว่าผิดทั้งคู่ล้อมรั้วไฟฟ้าต้องใช้ไฟต่ำถ้าใช้ สองสองศูนย์ วีน่าจะผิดกฎหมายเต็ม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 และอันตรายแก่เจ้าของด้วยนะผิดพลาดอะไรขึ้นมา ส่วนขโมยก็คือขโมยอะเต็ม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  คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณถื่นสยามเมืองยิ้มกล่าวว่า ถ้าเป็นพื้นที่แต่ละประเทศถ้าบุกรุกเข้าไปในยามวิกาลแบบนี้ตายฟรีครับเจ้าของใบฝนทำถูกแต่ในไทยผิดกฎหมายซะงั้นไป คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณหนึ่งคลิงกล่าวว่าล้อมรั้วไฟฟ้าเจ้าของบ้านมีความผิด ลักทรัพย์บุกรุกก็มีความความผิด แยกเป็นประเด็นกันไป คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณประวิทย์ทนทรัพย์บริบาลกล่าวว่า มีคนรีวิวและกันได้จริงๆร้านไหนทำแปะลิงก์เลยน่าจะมีคนใช้บริการเยอะขึ้น คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณสมศรีเจประเสริฐเพลินกล่าวว่าสมควรโดนเพราะไปขโมยของบ้านคนอื่นไม่ทำมาหากินสุจริตลูกตูเป็นคนดีแม่บอกแล้วแม่จะมาสาปแช่งคนอื่นแต่เขาไม่รับรู้ด้วยระวังคำสาปแช่งจะย้อนเข้าตัวเองแทนค่ะให้ลุงเจ้าของบ้านปรึกษาทนายอาสาเรื่องคดีนี้ค่ะเพราะทางลุงเจ้าของบ้านไม่ได้เจตนาหรือจงใจที่จะ ทำให้ใครตายมีคนบุกรุกบ้านเข้ามาขโมยของบ้านแกเลยโดนไฟฟ้าดูดตายเอง คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณแอมแปร์เบอรี่กล่าวว่าเข้าใจคำว่าบ้านคนอื่นไหมคำไม่ควรเข้าแต่ทีแรกไม่ใช่ที่สาธารณะและเท่าที่ดูข่าวมาเห็นว่าเข้าหลายรอบแล้วนี้ไม่ใช่รอบแรกเจ้าของปล่อยไปตั้งกี่รอบไม่สำนึกกลับคิดได้ใจว่าขโมยได้อีก ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ